สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องคนอร์กินแซ่บกินนัวอีกแล้วจ้าพี่น้อง เมนูวันนี้ ลาบจ้า ลาบแล้วก็หม่กปลาจ่อมจ้าพี่น้อง กระเทียมจ้า
กระเทียมดองครับ
กระเทียมดอง
ว่าใหญ่ๆเป่งๆเลย ผักของเฮาก็มีหลายสิ่งหลายอย่างครับมีสะเดามากับหอมครับมื้อนี้ สะเดา โอ้ยเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย ดู
เขา
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนำกันผักเป็นหลายสิ่งหลายอย่าง อากาศหนาวครับมื้อนี้ใจ เสื้อแขนยาว เสื้ออุ่นหนาวจักหน่อย
อ่ะเลย
บ่ยอมกินก้อนครับ
บรรยากาศหนาวเย็นจ้าพี่น้องมื้อนะ ทั้งลม ทั้งบ่มีแดด
ผมมันล้ำเลย
เหมือนฝนอีตกจ้าพี่น้อง
ครับ
มะละจ้ามะละขี้นก เก็บเปาะ
ครับ
หอมแดงจ้า
อืม ว่าฟักยาวกรอบกรอบ สดน้ำก็เห็นดอง อืม
รับผมอำลำเลยจ้าพี่น้อง มาจ้ามาแซ่บๆนั่นกัน ลูกโดดจ้า
หัวลันเตา อืม
สะเดาพี่น้อง
ครับ อืม ครับ อืม ดูพี่น้อง ลาขี้นก
แซ่บคือเก่าจ้าพี่น้องกินยำใดก็แซ่บยำนั้นพี่น้อง
เมนูประจำช่องผม ก็ว่าได้เด้อนะครับ ลาบ กระเทียม
ปิดมาค่ะมักใหญ่ <laughs>
หอมปอม
ว่าลันเตานี่หวานเนาะ
หวาน กรอบ แซ่บ
อืม
เข้ากันดีครับ ว่าฟักยาวกับลาบ
นั่นมันนี่เด็กหน่อยมาเข้าโรงเรียนดิ นอนผ้าห่ม
อืม
แซ่บเนาะดองกระเทียมก็ได้
อืม
บรรยากาศเหมือนฝนที่ตกเนาะ ไม่มีแดด ลม แล้วก็บด
อืม หอมแดง ผักกาดหินครับ ไล่ คุยเอา คำนี้ อืม หอมแดง อืม อืม
ผักกัดแต่ละอย่างเข้ากับลาบอย่างไรพี่น้อง
โอ้พี่น้องเลย กับหอมแดงเข้าไป น้ำมุนอุยจุย ปานควายยับตีน
หิน
อืม
หินดิ
เขาเบิดพี่น้อง แซ่บหลาย
เติมเข้าพี่น้อง
มาเด้อ พี่น้องห่างไกลห่างไกล ผมออก นอกบ้านไปเมื่อวาน มีคนฮักมีคน ว่าว่า เห็นผมกิน อาหารแบบใดก็ ไปเฮ็ดตามครับ ยากหนำ ฮักก็ไล่เสียหน้าแนว
หมกประจำเนาะ
ผมดูจ้องขนอกินแซ่บกินนัวแล้วผมไป ซื้อมา ทำกินตาม แซ่บครับ บอกผมแบบนี้
เป็นครับจ้า
อืม ดีใจหลายๆที่มารับดูรับชมแล้วก็ไปกินข้าวแซ่บๆตามกัน ประจำ อืม อืม
หนาวไหลเนาะ
อืม
เจ๊แขนยาวทั้งซ่องเลย
นั่งแซ่บดิ
<laughs> มันดิ ตรงท้องเนี่ยมันเจ็บ
อืม ทดดูนะ ทดเอานี่น้องอืม อืม
อืม เป็นมือ
อืม ผักกระหินก็มีครับ ไล่ชิงไล่ยางกลับบนล้นบ่ไหว อืม อืม กระเทียม ครับ
เดา
เออ ครับครับ อืมผม กินผักไล่ๆ เคี่ยก็ ไล่ชิงไล่เสียกับ ไล่เหนียว ไล่หยังก็ ไล่ผัน
หลายพัน <laughs>
ว้า อืม แซ่บไล่ โคตรไล่ๆพี่น้อง
แหลกนี้เอาจะปักเลย
อืม เขาตกเขาเหี่ย เป็นธรรมดา เป็น ตามธรรมชาติ ตกแดเหียแด อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อืม
อืม
เอาให้เบิด
กลับไปสามเม็ด สามหรือสี่ เห็นไหมเนี่ย
แซ่บ
แซ่บเนาะ
อืม
เมื่อใดก็แซ่บ
คุยคำนี้ไง เบิด
อ่ะ
อิ่มอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ช่วยกัน คำต้องคำ
โอ้
คำต้องคำ
หลายแยะ ขมอำล้ำเลยพี่น้อง แต่ห้องอิ่มแล้ว เอามื้อนี้ก็
น้ำกินน้ำครับ
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เมนูก็ โอ้ สุดยอด แต่ละอย่าง มีแต่แนวแซ่บๆ เมนู ประจำช่องผมก็นี่ละ ลาบ ใส่เลือดแดงๆมื้อนี้ใส่น้ำเพียหอมครับ น้ำเพียต้ม แซ่บขมอำลำ แล้วก็ หนึ่ง ปลาจ่อม ดองกระเทียม กระเทียมดองนะครับ โอ้ยแซ่บหลาย รวมทั้งผักกับ มีสะเดาได้มีผักกาดหินผักกาดขาว มะเขือ อันนี้ผักกระหิน เป็นผักกับประจำบ้าน <laughs> มีมะระมี โอ้หลายสิ่งหลายอย่างพริกหน่อยหอมแดงกับโอ้ยไปนำกันอังลาง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนอร์กินแซ่บกินนัวได้เด้อครับ เอาสองคน มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เกียงฮาร์ดเลยจ้ามันนี้
อืม